สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับยายเพียรพาแซ่บอีกแล้วพี่น้องจ๋า มามื้อนี้แดดคักคักพี่น้อง สิพาพี่น้องเฮามากินตำปูม้าพี่น้อง ตำปูม้า อุ้ย รสชาติแบบจัดจ้านคักขนาดเนาะพี่น้องจ๋า ผักแกล้มเฮาบ่มีหยังหลายพี่น้อง มีผักกาดกรอบอย่างเดียวนะ เพราะว่าตำปูม้า <laughs> บ่ได้ใส่กับผักเนาะพี่น้อง ก่อนสิไปหน้ามาหลังเด้อพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ยายเพียรพาแซ่บนำแน่พี่น้อง มาเลยค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ โอ้ย บ่ทันได้ซิมปานใดพี่น้องจ๋า อันนี้ใส่โต๊ะเตี้ยเนาะ เก้าอี้สูงมัน หัวมันเสียพี่น้อง <laughs> อันนี้ต่ำๆ แดดคักขนาดพี่น้อง น้ำบ่ค่อยหลายปานใด ตำปูม้าต้องกินกับผักกาดกรอบอย่างเดียวพี่น้อง ใส่ละมันมัน หมูแล้วพี่น้อง น้ำดำแง่ๆ ช่วงนี้บ่ค่อยปานใดเนาะ ขนาดกินอันนี้ยังปักมืออยู่ กินกับผักเนาะ แดดแฮงพี่น้อง แดดคักขนาด อันนี้ไอ้ปูม้าตัวบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็หวาน เนี่ย ไข่น้อยๆเนาะ ไข่บ่หลาย ใส่เก้าอี้ธรรมดา หัวเสีย ช่วงนี้เป็นเมนูประจำแล้วพี่น้อง ตำปูม้า มัก มันหวานดีนะจ๊ะ แต่ซื้อสดๆ มานี่หวานแฮง อย่าไปถืกขี้รังเงียเลย ช่วงนึงถืกขี้รังเงีย โอ้ย แงขนาดเลย ส่วนมากกินอยู่นี่มันจะถืกเงียเนาะ น้ำบ่ค่อยมีพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ไข่มันนี่เหลืองๆ ดูดิ เมนูเด็ด กินแล้วก็ติดใจ แต่ก่อนบ่หาญกินพี่น้อง เคยบาดปากเทื่อหนึ่งละ เลือดไหลบ่เซาเนาะ ฝากพี่น้องนำแหน่เด้อ ยายเพียรพาแซ่บเนาะ ฝากกดซับสไครบ์นำแหน่พี่น้องจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเพียรเฮ็ดคลิปใหม่ต่อๆ ไปพี่น้อง โอ้ย โอ้ย อากาศร้อนแฮง แดด แต่ว่าบ้านนี่บ่ค่อยร้อนปานใดพี่น้อง เปิดพัดลมไว้อยู่ได้เบิดมื้อ ป้องกันคือหยังพี่น้องจ๋า ก้ามมันบ่กิน เพราะว่ามันเจ็บ เก็บไว้ก่อนพี่น้อง กินบ่ได้ เดี๋ยวเลือดอาบ ออกฮ้อนท้องเลยบาดนี้ รสชาติ หวาน ขออนุญาตพี่น้อง กินน้ำเก๊กฮวยเด้อพี่น้อง น้ำอีหลีจ้ะ ป๊าด แสบท้องจ้าวๆ เลยพี่น้อง สังเกตน้ำบักพริกติล่ะ อุ้ย กล่องจั่วๆ เลยบัดนี้ อุ้ย เบิ่งน้ำบักพริกติล่ะพี่น้อง ย้อนแสบท้อง ตาย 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 บ่ไหวแล้วพี่น้อง แสบท้องแฮง มีหน้า อันเทื่อนี้อาจสิเผ็ดกว่าซุเทื่อพี่น้อง แนมเบิ่งน้ำบักพริก ปาก ปาก อุ้ย ซดน้ำก่อน เห็นว่าเผ็ดก็ได้ เบิดพี่น้อง แต่ตากล้ามใหญ่มาเนาะ โอ้ย สิแล้ว สิเซาก็เสียดาย อุ้ย คักขนาดพี่น้องจ๋า สำหรับยายเพียรพาแซ่บพี่น้อง ฝากตำปูม้าไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ยายเพียรพาแซ่บนำแน่พี่น้อง มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ยายนำแน่จ้า จั่งพ้อกับยายเพียรคลิปหน้าพี่น้อง สำบายดีเบิดสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ